เย้ และช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงภารกิจ for you นี่ค่ะ
ยูฮะ
ก็เราจะมาเปิดรับสายทางบ้านนะคะ ว่าใครไม่กล้าบอกรักใครหรือว่าบอกคิดถึงใครขอโทษใครเนี่ยวันนี้เราให้ศิลปินแขกรับเชิญพี่โบเอฟเป็นคนบอกแทนค่ะ
เหมือนการเคลียร์ปัญหาทางบ้านนะ
เป็นตัวแทนไงเป็นตัวกลาง
ได้เป็นตัวแทนในการ สายมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายครับผม
นาย
นาย
คุณนายใช่ไหมคะ
ชื่อ นายไนท์ครับ
ไหน
อ๋อ
นาย
ไหน
นาย
ก็คือ ไหน
คุณนายนะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะมีอะไรทักทายพี่โบหน่อยไหมคะ
สวัสดีครับน้องโบ AF ครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามอยู่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ครับผม
ดูเขินๆเนาะ
ดูเกินอยู่
โอเควันนี้พี่ไนท์อยากให้พี่โบเนี่ยเป็นตัวแทนบอกใครแล้วบอกเรื่องอะไรคะ
คือว่าเมื่อวานนะครับเป็นวันเกิดของพี่ที่สนิทกันนะครับ
อ๋อ
ก็แต่ว่ามันเลยมาแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็อยากร่วมสนุกด้วยก็อยากให้ น้องโบนะครับโทรศัพท์ไปบอก Happy Birthday หรือว่าร้องเพลงก็ได้ครับ
อ๋อ
กับพี่คนนี้
เขาเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
ค่ะ
อ่ากึ่งกึ่งนะ
ครับ
กึ่งกึ่งนะ
อ๋อ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
เป๊ะเลยอ่ะ
แล้วเขาชื่ออะไรคะคุณไนท์
ชื่อโนติโกะซังครับ
ในคนที่
ฮะ
อะไรนะ
โนติโกะซัง
โนบิโกะซังนะเดี๋ยวให้โทรไปหา
นอก ฟัง
ใช่
คุณโนบิโกะซังนะ
ใช่
คุณโนบิโกะซังเหรอ
ใช่ครับเขาเกิดเมื่อวานนะครับ
เกิดเมื่อ
ค่ะ
เมื่อวาน
วาน
แล้วเราเขาอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้พอบอกได้ไหม
อะไรนะครับ
เขาจะอายุเท่าไหร่แล้วครบรอบอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณ31
31
31แล้วนะคะ
31
ถ้าโทรไปเขาจะรู้จักโบไหมอะคะ
ใช่
ต้องแกล้งก่อนไหมครับหรือว่าให้โทรไปบอกว่าโบเอฟ
ก็ลองโทรไปแกล้งก่อนก็ได้นะบอกว่า
อ่า
ว่าสวัสดีสวัสดีพี่โนติโกะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยบอกว่าเฉลยมาบอกว่ามาจากรายการอะไรก็ได้ครับ
โนติโกะซัง
อื
ได้ค่ะโอเค
ม
แล้วก็บอกว่าไนท์ฝากมา
ค่ะ
Happy Birthday
อ่า
ค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะคุณไนท์งั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่โบเป็นตัวแทนให้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับข้อมูลทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เนี่ย ข้อมูลเรียบร้อย
ข้อมูลเรียบร้อยทีมงานเรียบร้อยเดี๋ยวทีมงานจะต่อสายพร้อม
นะข้อมูลเป๊ะและ ต่อสายนะครับเรา SMS ก็ยังส่งมาได้เรื่อยๆโบจะเซ็กซี่ไปไหน
ซีไปไหนคะ
ไปไหนคะอยากเป็นเหมือนโบบ้างคืออิจฉา คืออิจฉา
เมื่อกี้อะเห็นส่งมาว่าเห็นพี่โบแล้วใจละลายนี่ เมื่อกี้
แน่ ก็โบใส่แว่นน่ารักเห็นไหมล่ะนี่
ดูเนิร์ดๆจากคุณคิด
แน่บวกกันเซ็กซี่กันเหมือนเดิมก็ยังส่งได้เหมือนเดิมนะครับก็ topic อย่างที่บอกไปครับเห็นโบเอเราคิดถึงอะไรบ้างนะครับส่งมาได้เรื่อยๆนะฮะและที่
ค่ะ
ค่ะ
ต่อสายของคุณโนติโกะเดี๋ยวเราจะต้องเงียบก่อนนะเดี๋ยวให้คุณโบเขา
ทำไมอ่ะ
ให้พี่โบโซโล่เองเลยเซอร์ไพรส์
ใช่ให้แบบแกล้งก่อน
แล้วเราไม่บอกหรอว่าจากรายการมันสดนะคะ
เพราะว่า เดี๋ยวไปเฉลยทีหลังเพราะว่า
ไม่
แต่ถ้าเขาวางหูใส่ทำไงอะ
ทุกทีเรา นั่นสิ
โบไหนวะ
ไม่หรอกแต่เราแบบมาอวยพรเขาเขาไม่วางหูหรอก
อ๋อยังไม่
พอรับปุ๊บ Happy Birthday เลยนะ
โอเคสายมาแล้วค่ะ
โอเคสายมาแล้วค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to พี่โนติโก Happy birthday to you. Happy birthday นะคะ
ค่ะ
จากคุณไนท์ค่ะ
ค่ะ
คุณโนติโกะคะนี่รายการมันสดค่ะ แล้วก็พี่โบ AF เมื่อสักครู่ร้องเพลงให้ค่ะ
ใช่ Happy birthday นะคะ
ค่ะ
มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เป๊ะเป๊ะจริงๆด้วยอ่ะเป๊ะมากเลยอ่ะใช่ใช่ด้วยแล้วคุณนนติโกะเป็นเพื่อนกับคุณไนท์ใช่ไหมครับ
มี
ครับ
ครับเป็นแล้วเป็นเพื่อนกันมานานอย่างเพื่อนทำอย่างนี้รู้สึกไงบ้างฮะเขาฝากให้คุณโบมา ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้อยากจะฝากอะไรกับคุณไนท์ต่อไหมครับ
อ๋อ ก็ ขอบคุณนายมากครับ
นะ สั้นๆได้ใจความนะ
ตื้นตันตื้นตันพูดอะไรไม่ถูกเลย
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอยู่กับโบเอฟตอนนี้ รู้จักโบเอฟแล้วติดตามผลงานของโบบ้างไหมฮะ
อ๋อก็มีบ้างครับ
นะ
อ่า
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยต้องดู AF แหละผมบอกนะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะคุณโนติโกะ
โอเคโอเค
Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบา
มีความสุขมากๆค่ะ
ย จบไปนะภารกิจ for you วันนี้
โอ้ยรู้สึกดีจังเลยมีอะไรแบบนี้เวลาแบบว่า
สั้นๆ
อ่า
เนอะให้แบบ Happy birthday หรืออะไรเงี้ยเออน่ารักอ่ะ
เป็นตัวแทน
มันทำเรื่องดีๆมันก็โอเคไงบางรายทำเรื่องแบบ
ค่ะ อ่า
บางราย
ไป
จริงเหรอ
ให้โทรไปด่าดิแย่นะ
ไม่เคยมีใครโทรมาบอกว่าแบบให้เลิกกันแบบบอกเลิกอะไรอย่างเงี้ยป่ะยัง
เออ
โอ้ย
ไม่มีนะ
อยากร้องเหมือนกันอยากร้อง
ยังอ่ะพี่
ยังถ้าอย่างนั้นสงสารศิลปินนะ
ยังต้องผ่านใจนะ
เออ
ถึงวันนั้นนะคงแย่ครับผมช่วงหน้าครับน้องแคทช่วงหน้าครับผม
ค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าเรามี What's Up อัปเดตนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นี่พักเบรกชม MV น่ารักน่ารักสวยๆจาก 2PM ค่ะ I'm Your Man ไปชมกันเลย
เย้